โอ้โหโชคดีมากเลย พี่ สวัสดีค่ะ พี่โอสวัสดี สวัสดีนะกลับดีๆนะกลับดีๆเจอกันพี่เอ๋ขอบคุณนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ
ผมมีการมองแผนขึ้นมา
มีเออาร์หนึ่งอยู่
เออาร์หนึ่ง
เออาร์หนึ่งนะ
ได้ได้ ขอบคุณทุกคนครับ
เอาแค่นี้เหรอ
มาไปไหน
ขอบคุณค่ะพี่ปูเดี๋ยวเจอกัน
ที่
มันจะไม่สั่นสะเทือนเหรอ
ไม่ทราบไม่เป็นไร
กดมาได้นะ
อ้าวนี่มันเป็นรูปอ๋อนี่ ฮัลโหลพี่พึ่งครับผม Happy Birthday ครับขอมีความสุขมากๆตอนนี้ผอมบ้างยัง อย่าอ้วนมากนะขอให้ปีนี้น้ำหนักลดลงขอให้หน้าเด็กลงขอให้ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับรวยๆขอให้สวยและรวยมากนะครับผมแล้วมาเจอกันอยู่ชุมพรแค่นี้เองขับรถไม่กี่ชั่วโมงมาบ่อยๆด้วย
เอาไหมหายไปแล้ว แฟง
ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดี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 ครับ บ๊ายบาย ครับผมครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ลงด้วยกันดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็มีการ
เลยค่ะ
บาย
หายได้ยัง
ไปแล้วครับแล้ว thank you
บ๊ายบาย นะคะ กลับบ้านดีๆรถติด
ค่ะ ค่ะ
ให้อันนึง
สวย พักผ่อนนะคนสวยพักผ่อนนะคะ
ให้ส่งมาเลย
ปลอดภัยนะ